บอก บอกรัก พร้อมกันดีไหม
เลิกงานแล้วกลับบ้านกันเถอะค่ะผอ
ผมยังทำงานไม่เสร็จครับ
อ้าวเหรอคะ งั้นมีงานอะไรให้ออนช่วยทำไหมคะ
ไม่ต้องหรอกครับ
อุ้ยให้ออนช่วยทำเถอะนะคะงานผอจะได้เสร็จเร็วๆ
อย่าเลยครับผมไม่อยากรบกวนออน
โอ้ยไม่รบกวนหรอกค่ะและอีกอย่างนะคะวันนี้ออนก็ไม่ได้รีบไปไหนด้วย
ไม่ต้อง ผมทำคนเดียวได้
อืม ก็ได้ค่ะ
มีอะไรเหรอยายออน
แสงฉันรู้สึกว่าผอเขาดูแปลกๆไปอ่ะ เมื่อกี้ฉันไปชวนเขากลับบ้านนะเขาก็พูดกับฉันแค่ไม่กี่คำอ่ะแล้วก็ทำเหมือนไม่อยากคุยกับฉันด้วยอ่ะ นี่แล้วสีหน้าท่าทางเขาก็ดูไม่ค่อยดีด้วยนะ
ไม่มีอะไรหรอกพี่พลเขาก็คงจะเครียดๆเรื่องงานน่ะ
แต่ว่าฉันไม่เคยเห็นผอเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยนะ
แหม คนเราเนี่ยนะมันก็ต้องมีเครียดบ้างอะไรบ้างจะให้เฮฮาร่าเริงตลอดเวลาได้ไงเรา
คงจะอย่างนั้นนะมั้ง โอเคงั้นแค่นี้นะจ๊ะ
เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ เจอวิญญาณบ้างไหมคะ
เจอเฮ้อ
เจอวิญญาณเหรอคะ
ไม่ใช่ นี่ เจอคนนี้ นี่ หล่อไหมแบบยังกับหลุยส์สกอตนะแบบหล่อมากเป็นผู้ชายที่ดูแล้วอบอุ่น ร่างกายดูเฮ้ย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  เฮ้ย
สิ่งที่เราเห็นนี่ วิญญาณใช่ไหมคะ
ถูกต้อง yes right it's spirit spirit
นี่นี่นี่ก็หมายความว่า คุณป้าพรทรัพย์เลี้ยงผีเอาไว้ในบ้านจริงๆด้วยอะ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณป้าจะ เฮ้ย อาจารย์คะ เราลองพิสูจน์อีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
เห็นวิญญาณชัดๆขนาดนี้แล้วอะก็ยังจะไม่เชื่ออีกเหรอยายออน
ฉันอยากพิสูจน์ให้แน่ชัดมากกว่านี้
No problem อาจารย์จะเร่งทำกล้องที่สามารถถ่ายติดวิญญาณให้ได้ ในทันที immediately ว้าว เต็มเต็ม
เป็นอะไร พอหายป่วยก็ออกนอกบ้านปลอเลยนะ
คุณป้า
อ้าว นี่เป็นอะไรฮะ
เอ่อเปล่าค่ะ คุณป้ามีอะไรจะใช้ออนเหรอคะ
ไม่มี ฉันหาละไม้อะนึกว่าอยู่แถวนี้
คุณป้าจะใช้อะไรป้าไม้คะ
ฉันอยากให้ละไม้ไปเอาหนังสือมาให้ฉันอ่าน
น่าจะอยู่ในครัวค่ะ เดี๋ยวออนไปตามให้นะคะ
ขอบใจนะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่าคุณป้าจะเป็นพวกเล่นของไสยศาสตร์มนต์ดำ
พี่พลคะ พี่พลพี่พลอยู่ไหมคะ พี่พล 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 พี่พลเป็นอะไรคะ พี่พลพี่พลพี่พล
ค่อยนั่งค่อยนั่ง นี่จริงๆเลยแกเนี่ยบ้างานจนได้เรื่องเลยนะเจ้าพลเอ้ย
คราวหลังเนี่ยก็อย่าโหมทำงานหนักจนไม่ได้พักผ่อนนะลูกแม่ไม่อยากเห็นลูกต้องล้มป่วยแบบนี้อีก
แล้วหมอให้นอนโรงพยาบาลก็ไม่ยอมนอนอีก
ผมไม่ได้เป็นอะไรมากแล้วครับพ่อ นอนพักไม่กี่วันก็หายครับ
ทำปากดีไปนี่แล้วอยากให้เข้าโรงพยาบาลรอบสองนะ
นี่ถ้าหนูแสงไม่ไปเจอป่านนี้ก็ไม่รู้ว่าลูกจะเป็นยังไง ขอบใจหนูแสงมากนะจ๊ะถ้าไม่ได้หนูเนี่ยป้าก็ไม่รู้ตาพลจะนั่งอยู่อย่างนี้ได้หรือเปล่า อ้าวว่าไงจ๊ะหนูแสง
สวัสดีค่ะคุณลุงคุณป้าเอ่อพี่พลเป็นยังไงบ้างคะ
อืมไข้ลดลงบ้างแล้วล่ะจ้ะ
แล้วนี่ หนูถืออะไรมาด้วยอะลูก
แสงทำซุปมาให้พี่พลนะคะ
อืมเอางั้นเอาเชิญเลยเชิญ
ขอบคุณค่ะ พี่พลคะ นี่ แสงเอาซุปมาให้ค่ะ เดี๋ยวพี่พลทานซุปเสร็จก็จะได้ทานยานะคะ
จ้ะ
ระวังนะคะ พี่พลคะ ไม่เป็นไรค่ะงั้นเดี๋ยวแสงป้อนให้นะคะ
จ้ะ
อุ๊ย อุ๊ยขอโทษค่ะพี่พลแสงซุ่มซ่ามไปหน่อยอะค่ะ ร้อนไหมคะเดี๋ยวแสงช่วยเช็ดนะคะ
ขอบคุณนะแสง สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้พี่
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะสำหรับแสงแล้ว พี่พลคือคน พี่พล เป็นเหมือนคนในครอบครัวของแสงอยู่แล้วอะค่ะ ทานต่อนะคะ
เธอ เท่านั้นที่ฉันแน่ใจ โอกาสอย่างนี้ไม่ง่ายถ้าพลาดเธอไป เสียดาย รักไปแล้วหยุดรักไม่ไหว แล้วเธอจะว่ายังไงใช่ฉันหรือเปล่า สำหรับเธอ ทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ๆกัน มันมีความหมายกับฉันมากมายหวังไปจนไกลแม้จะมีใจ โชคดีก็เป็นของฉัน เธอรักก็บอ รักก็บอก บอกรัก พร้อมกันดีไหมอย่าทำแค่เพียงมองตาที่ไขว่ที่คว้ามันจะลอยหายไป อย่าเงียบอย่าเก็บอย่าซ่อนความรู้สึก
นี่ก็ดึกแล้วพี่พลกลับเข้าบ้านเถอะค่ะเดี๋ยวจะไม่สบายขึ้นมาอีก
จ้ะแสงก็ขับรถกลับบ้านดีๆนะ
ค่ะ งั้นหนูลานะคะคุณลุงคุณป้า
จ้า และอย่าลืมมาเยี่ยมตะพลอีกนะ
อุ้ยไม่ต้องบอกหรอกแม่ยังไงหนูแสงก็มาอยู่แล้วนะ
ลานะคะ
จ้ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
หนูแสงเนี่ยน่ารักมากเลยนะคอยดูแลลูกอยู่ไม่ห่างเลย
ใช่เลยเนี่ย นี่นะพ่อกับแม่นี่นะแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะเจ้าพลหนูแสงเนี่ยทำแทนหมดทุกอย่างเลยอ่ะ
อืม
โอ้โหนี่ถ้าใครเข้ามาเห็นเข้านะเขาต้องคิดว่าแกกับหนูแสงเนี่ยเป็นแฟนกันแน่ๆเลยโอ้โหดูแลเอาใจใส่กันดีซะขนาดเนี้ย
อืมเห็นน้ำใจหนูแสงแล้วเนี่ย ชักอยากได้หนูแสงเป็นลูกสะใภ้นะพ่อเนาะ
นะแต่ว่าแม่จ๋า เราก็ไม่รู้นะว่าเราเนี่ยนะจะมีวาสนาได้ลูกสะใภ้ดีๆหรือเปล่าเนาะ
โอ้ย <laughs> เออ คุณพ่อคุณแม่คิดอะไรอย่างนั้นแหละครับ ผมกับแสงเนี่ยเราเป็นแค่พี่น้องกันแล้วแสงเขาก็คงไม่ได้คิดอะไรผมหรอกครับ และที่สำคัญ <laughs> คุณพ่อคุณแม่อย่าพูดให้แสงได้ยินนะครับ ผมกลัวว่าเขาจะอึดอัดลำบากใจเปล่าๆครับ
เจอแล้วเหรอคะ
เจอแล้ว
จะรักก็บอก